สี่เดือนอยู่บ้านเปิดตู้เย็นทั้งวัน กินขนมกรุบกรอบทั้งวันเล่นเกมกดไม่ไปไหนเลยอ้วน ผมขอฟันธงว่าไม่มีอาหารชนิดใดชนิดเดียวที่กินเข้าไปแล้วมันต้านโควิดได้ไม่มี ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วพอโควิดระบาดหรือเกิดภาวะวิกฤตอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบอันนั้นคิดผิดละทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันบทเรียนที่เราได้รับจากโควิดครั้งนี้เนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่าช่วงโควิดระบาดนั้นคนที่ติดเชื้อง่ายและติดเชื้อแล้วเสียชีวิตเร็วมีคนอยู่สี่กลุ่ม หนึ่ง เป็นกลุ่มคนที่ มีภูมิต้านทานต่ำอันที่สองเป็นกลุ่มคนที่มีการเจ็บป่วยและกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มผู้ มีภาวะโภชนาการเกินกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้สูงอายุทุกคนจะเป็นคนเสี่ยงหมดผู้สูงอายุถ้าเขาดูแลสุขภาพดีเขาก็ไม่ได้เสี่ยงเพราะฉะนั้นสี่กลุ่มนี้เวลาเชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดมาปุ๊บถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันพวกนี้จะติดเป็นคนแรกๆแล้วพอติดเสร็จอาการจะรุนแรงกว่ามันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วเราจะสร้างภูมิคุ้มกันเราได้อย่างไรสิ่งที่พูดกันมากที่สุดช่วงโควิดระบาดคืออาหารคือโภชนาการเราอย่ามารอให้โรคระบาดมาแล้วถึงมานั่งโวยวายจะไปกินนู่นนี่นั่นเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันไว้ก่อนด้วยการกินอาหารที่ถูกหลักโภชนาการเพื่อให้ภูมิคุ้มกันโรคในร่างกายเรามีสูงพอโรคระบาดมาปุ๊บเราต้านทานมันได้ถามว่าอาหารอะไรเอ่ยที่กินเข้าไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานโรคได้ผมขอฟันธงว่าไม่มีอาหารชนิดใดชนิดเดียวที่กินเข้าไปแล้วมันปิ๊งปังแล้วต้านโควิดได้ไม่มีอาหารชนิดนั้นที่คุณกินในแต่ละมื้อต้องครบห้าหมู่ คือสมมุติหนึ่งครัวเรือนมีพ่อแม่ลูกมันมีผลกระทบคนทุกคนในครัวเรือนแต่เหตุการณ์แบบนี้คนที่รับผลกระทบที่รุนแรงมากที่สุดคือกลุ่มเด็กเพราะเด็กเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตการเจริญเติบโตจำเป็นต้องได้อาหารที่มีสารอาหารที่ครบถ้วนเข้าไปหล่อเลี้ยงแต่พอวิกฤตโควิดระบาดแบบนี้ปุ๊บเด็กก็กินข้าวไม่อิ่มถึงแม้จะอิ่มแต่คุณค่าทางโภชนาการก็ไม่ครบพอไม่ครบปุ๊บเนี่ยการเจริญเติบโตของเด็กย่อมมีความผิดปกติภาวะทุพโภชนาการและภาวะขาดสารอาหารอาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มของคนด้อยโอกาสและกลุ่มพวกยากจนแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมีอันจะกินสี่เดือนอยู่บ้านเปิดตู้เย็นทั้งวันกินขนมกรุบกรอบทั้งวันเล่นเกมกดไม่ไปไหนเลยอ้วนในที่สุดแล้วภาวะโภชนาการเกินเกิดขึ้นในภาวะโควิดระบาดก็น่าห่วงไม่แพ้กับภาวะขาดสารอาหารเช่นเดียวกัน ตอนนี้อยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องฉวยโอกาสนี้สอนลูกให้ได้ เพื่อให้เกิด new normal สำหรับลูก บอกเขา ด้วยเหตุและผลว่าการใส่แมสมันดีอย่างไร การรับผิดชอบต่อสังคมมันดีอย่างไร การรักษาระยะห่างมันดีอย่างไร การกินอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการมันดีอย่างไร การกินผักเยอะมันสร้างภูมิคุ้มกันอย่างไร การไม่ให้ตัวเองอ้วนมันดีอย่างไร เพราะนั้นถ้าเผื่อเราปลูกฝังนิสัยเขา แล้วพ่อแม่ทำเป็นตัวอย่างด้วย ผมว่าเราเปลี่ยนเด็กได้แน่นอน ถามตัวเองว่าช่วงระหว่างโควิดระบาดหยุดอยู่กับบ้านสองเดือนเศษ พฤติกรรมสุขภาพที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณคืออะไร แล้วถามตัวเองกลับไปว่าพฤติกรรมเหล่านี้จะยังคงอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่ โควิดหยุดระบาดกลับคืนสู่ภาวะปกติ ทุกอย่างไม่ออกกำลังกายอีกแล้ว ไปทำงานเหมือนปกติไม่ดูแลสุขภาพตัวเองอีกแล้ว ตรงนี้ไม่อยากให้เกิด เพราะฉะนั้นอะไรที่ค้นพบว่ามันเป็น new normal จงรักษามันไว้ อย่าให้มันสูญหาย เราถึงจะเรียกว่าวิถีใหม่ครับ